จำนวนทุนประกันและจำนวนเงินเอาประกันสองคำนี้มีความหมายเดียวกันค่ะ เป็นวงเงินความคุ้มครองที่รับจากบริษัทประกันนะคะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแบบประกันที่เราซื้อด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น แบบประกัน Smart Protection เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ มีทุนประกันภัยขั้นต่ำที่ สองแสน ค่ะ และสูงสุดไม่ได้กำหนดไว้นะคะ ส่วนของคำถามว่าทุนประกันเท่าไหร่ถึงจะดีเท่าไหร่ถึงจะเหมาะนะคะ วิธีการคำนวณง่ายๆนะคะ จะใช้ตัวเลข สามถึงห้า เท่าของรายได้ต่อปีค่ะ ทำไมต้องเป็น สามถึงห้า เท่า สามถึงห้า เท่าคือระยะเวลาปรับตัวของครอบครัวแต่ละครอบครัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนาย เอ ค่ะ อายุ สามสิบ ปีนะคะ เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ มีรายได้ต่อปีปีละ ห้าแสน บาทค่ะ ต้องการที่จะให้ครอบครัวนะคะ มีระยะเวลาทำใจที่ ห้า ปีนะคะ เผื่อนาย เอ เป็นอะไรไปนะคะ เราก็จะใช้ ห้าแสน นะคะ คูณด้วย ห้า เท่ากับ สองล้านห้า ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ทุนประกันที่เหมาะสมก็คือขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเป็นผู้ตัดสินใจค่ะ อยากได้แบบประกันดีๆ อยากได้ประกันคุ้มๆ ทักมาคุยกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ